หยกต้องการปูพรมเต็มพื้นห้องประชุมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สิบสี่ เมตร ยาว สิบเจ็ด เมตร จะต้องปูพรมเป็นพื้นที่เท่าใดให้แสดงวิธีคิด และหาคำตอบนะคะ ห้องประชุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะ ถามว่าเป็นพื้นที่เท่าใด ในการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราจะนำความกว้างคูณด้วยความยาว พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับความกว้างคูณความยาว บรรทัดต่อไปเขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ จะต้องปูพรมเป็นพื้นที่ เราก็นำความกว้างที่โจทย์บอกมาก็คือ สิบสี่ คูณด้วยความยาวที่โจทย์บอกมาก็คือคูณด้วย สิบเจ็ด เท่ากับ สิบสี่ คูณ สิบเจ็ด ทำการคูณเลขนะคะ สิบสี่ ถ้าเรานะคะเขียนให้อยู่ในรูปกระจายก็จะได้ว่า สิบ บวก สี่ ใช่ไหมคะ สิบ บวก สี่ เท่ากับ สิบสี่ เราจะทำการคูณเลขในแนวนอนนะคะ สิบ บวก สี่ เท่ากับ สิบสี่ ใช่ไหมคะ เรานำ สิบเจ็ด คูณ สิบ แล้วก็นำ สิบเจ็ด คูณ สี่ นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องตั้งคูณ สามารถทำการคูณในแนวนอนได้เลย สิบสี่ นะคะ แยกได้ว่า สิบ บวก สี่ สิบ บวก สี่ เท่ากับ สิบสี่ แล้วนำ สิบเจ็ด มาคูณค่ะ นำ สิบเจ็ด มาคูณ สิบ นำ สิบเจ็ด มาคูณ สี่ ก็เหมือนกับนำ สิบเจ็ด คูณ สิบสี่ นั่นเองนะคะ คำตอบจะเท่ากัน ทำการคูณวงเล็บแรกค่ะ สิบเจ็ด คูณ สิบ ได้ ก็คือ สิบเจ็ด เติม ศูนย์ เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะคะ สิบเจ็ด สิบ คูณ สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วงเล็บแรก เราคูณกันได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ วงเล็บต่อไปทำการคูณเลขค่ะ สี่ คูณ สิบเจ็ด นำ สี่ คูณ เจ็ด เป็น ยี่สิบแปด ใส่ แปด ทด สอง ต่อไป นำสี่ คูณหนึ่งเป็น สี่ ทดอีกสอง สี่แล้วห้า หก ตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลักสิบนะคะ ได้หกสิบแปด วงเล็บแรก สิบ คูณ สิบเจ็ด ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวก วงเล็บที่สอง สี่ คูณ สิบเจ็ด ได้ หกสิบแปด ทำการบวกเลขค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวก หกสิบแปด บวกหลักหน่วย ศูนย์ บวก แปด ได้ แปด เจ็ด บวก หก เป็น สิบสาม ใส่ สาม ทด หนึ่ง ทำการบวกหลักร้อย หลักร้อยไม่มีตัวบวก แต่ทดอีกหนึ่งนะคะ หนึ่ง ทดหนึ่ง เป็น สอง ได้ สองร้อยสามสิบแปด พื้นที่หน่วยเป็นตาราง ความยาวหน่วยเป็นเมตร ก็จะได้หน่วยเป็น ตารางเมตร จะต้องปูพรมเป็นพื้นที่ สองร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร ตอบ สองร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร